ที่สำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ด้าน การช่วยเหลือเกษตรกร และผู้ยากจน ในส่วนของสำนักงานเกษตรและสหกรณ์ ประเด็นเรื่อง กองทุนหมุนเวียนเพื่อการกู้ยืมแก่เกษตรกร และผู้ยากจน ซึ่งมีหลักการสำคัญคือ เพื่อสงวน และรักษาที่ดิน ของเกษตรกร และผู้ยากจน ไว้ไม่ให้ตก ไปเป็นของเจ้าหนี้ หรือบุคคลอื่น
ผู้มีสิทธิขอรับการช่วยเหลือ เป็นเกษตรกรที่ยากจนหรือผู้ยากจน บิดามารดา คู่สมรส หรือบุตร ของเกษตรกรหรือผู้ยากจน
ร่วมโครงการ มีผลกระทบจาก โควิด เมื่อ2 ปีที่แล้ว ต้องหยุดงาน ไม่มีความสามารถในการ ชำระ หนี้สิน ซึ่ง มีภาระหนี้สิน มาตั้งแต่ การเลี้ยงไก่ไข่ จำนวน 10,000 ตัว การเข้าร่วมโครงการ หลังจากที่ ได้ทำการไกล่เกลี่ยแล้ว ใช้เวลา ที่กำหนดไว้ประมาณ 90 วัน หลังจาก ได้รับการอนุมัติโครงการ มีความรู้สึกว่า ภาคภูมิใจ กับการเข้าร่วมโครงการนี้ เนื่องจาก ที่ดิน โฉนด ได้ไป ทำขายฝากไว้ กับบุคคลภายนอก ซึ่ง หลุด ขายฝากไปแล้วเป็นระยะเวลา1 ปี และเราก็ไม่มีความสามารถที่จะไปไถ่ถอน เมื่อเข้าร่วมโครงการนี้ ที่ดิน ได้กลับมาเป็นของเรา เราก็ได้ทำ อาชีพต่อไป โดยการ ทำอาชีพเสริม ขึ้นลากไล่อาชีพก็มีในเรื่องของปศุสัตว์ เลี้ยงไก่ไข่ จำนวน130 ตัว ไก่ดำ จำนวน100 ตัว ที่เห็นอยู่นี้ ไก่ดำ4สายพันธุ์ ไม่ต้อง กู้ยืม หนี้สิน
สามารถติดต่อขอรับความช่วยเหลือได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอทุกอำเภอ ธกส.ที่ผู้ขอความช่วยเหลือมีภูมิลำเนาตามทะเบียนบ้าน หรือสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดทุกจังหวัด